ตัวน้อยต่อยหนัก แพ้พิษอาจถึงตายได้ มดตะนอยพิษสงน้อยเสียเมื่อไหร่ จับฉ่ายไปเรื่อยชาแนลสวัสดีค่ะ วันนี้จับฉ่ายจะมาคุยเรื่องมดตะนอยนะคะ เพราะตัวเองโดนมดตะนอยกัดแล้วค่ะทุกท่าน มาติดตามชมเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะทุกท่านมดตะนอยตัวน้อยแต่มีพิษนะคะทุกท่าน ทุกท่านคงรู้จักมดกันเป็นอย่างดี แต่มีหลายคนอาจไม่รู้ว่ามดตะนอยหน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งสังเกตได้จากลักษณะลำตัวเรียวยาว ทั้งตัวของมันจะมีสีดำออกไปทางน้ำตาล หรือบางตัวอาจมีจุดเด่นเหมือนตัวนี้นะคะ คือลำตัวถึงหัวเป็นสีส้ม มักพบได้ในสภาพแวดล้อมที่มีต้นไม้แห้งตาย รวมถึงเป็นไปได้ว่าต้องระวังมากขึ้นในช่วงหน้าฝน เพราะมดตะนอยอาจหนีน้ำเข้ามาอยู่ในบ้านคนก็เป็นได้ค่ะ ข้อมูลที่ว่ามดตะนอยเพียงแค่ตัวเดียวสามารถทำให้เราเสียชีวิตได้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แต่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากๆ เพียงแค่1ในล้านคนเท่านั้น ซึ่งเกิดจากการแพ้สารที่มดตะนอยปล่อยออกมา แต่พิษจากมดตัวเดียวไม่รุนแรงขนาดนั้น อาจเกิดขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนเป็นหลักนะคะ จับฉ่ายก็โดนต่อยค่ะนี่ค่ะ ที่เห็นแดงๆนี่นะคะ ทุกท่านนั่งทานข้าวอยู่บนบ้านนะคะ ไม่ใช่มาเดินแล้วก็ใส่เกงขาสั้นแบบนี้หรอกค่ะทุกท่าน ก็ยังใส่เกงขาสั้นอยู่นะคะ ทุกท่านขอประทานอภัยนะคะ ไม่โปรนะคะ ไม่โปร <laughs> นะคะ ทุกท่าน ก็นั่งทานข้าวอยู่เขาคงจะขึ้นมาเราไม่เห็นนะคะ ก็รู้สึกเอ๊ะกัดตอนแรกกัดนิดนึงเอ๊ะมันไม่รู้สึกหรอกตอนแรกนะคะ เขาก็จะเดินละรู้เลยทีนี้หันไปดูอ๋อมดตะนอยนี่เอง ทีนี้เรามาดูวิธีการปฐมพยาบาลตอนที่มดตะนอยต่อยกันนะคะ ทุกท่านหรือมดตะนอยกัดนั่นเองนะคะ ระดับความรุนแรงของพิษมดตะนอยขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยด้วยการกล่าวคือจำนวนมดตะนอยที่กัดนะคะ กัดหรือต่อยนั่นแหละค่ะ ก็จะอาจจะพูดกัดบ้างต่อยบ้างนะคะ ทุกท่าน หากโดนรุมกัดจากมดตะนอยหลายๆตัว ได้รับพิษมดตะนอยในปริมาณมาก ก็อาจจะมีอาการมากไปด้วยนะ และอีกอย่างคืออาการแพ้พิษมดตะนอย หากมีภาวะแพ้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยอยู่แล้วนะคะ ในบุคคลคนนั้นนะคะ มดตะนอยกัดเพียงตัวเดียวก็อาจส่งผลนะคะ ให้เกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงต่อร่างกายได้เช่นกันค่ะ ตามหลักการแล้ววิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อถูกมดตะนอยกัดนะคะทุกท่าน 1. ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดและสบู่ค่ะ 2. ประคบแผลด้วยน้ำเย็นหรือเจลเย็นนาน 20 นาที เพื่อลดอาการบวมและอาการปวด โดยควรประคบเย็นซ้ำทุกชั่วโมง จนกว่าอาการจะทุเลาค่ะ 3. ทาครีม อันนี้ไว้เป็นข้อสุดท้ายนะคะทุกท่านนะ มาเป็นข้อ 4 ก่อน หากมีอาการปวดมากให้กินยาพาราเซตามอลเพื่อช่วยบรรเทา 5. ควรรับประทานยาแก้แพ้ร่วมด้วย 6. ถ้าผื่นมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 2 นิ้ว หรือรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนปวดท้อง หรือมีอาการแน่นหน้าอก หายใจลำบาก หรือถูกกัดหลายจุดนะคะ ควรรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะทุกท่าน มาต่อกันข้อที่ 3 ที่เว้นไว้นะคะทุกท่าน อันนี้เป็นเคสของจับฉ่ายเองที่โดนต่อยนะคะ โดนมดตะนอยต่อยก็เพียง1ตัวเท่านั้นนะคะทุกท่าน จับฉ่ายก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ใช้ครีมนี่แหละค่ะ ยาครีมสมุนไพรนะคะ ยาครีมสมุนไพรเลอเล็กซี่ เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะทุกท่าน เป็นสมุนไพร 100% นะคะทุกท่านนะ เนื้อครีมบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะซึมซาบเร็ว มีกลิ่นหอมผ่อนคลาย ช่วยบรรเทาอาการอักเสบตามข้อและกล้ามเนื้อนะคะ เกี่ยวอะไรกับแมลงสัตว์กัดต่อย เดี๋ยวค่ะ อาการปวดบวมอักเสบเนื่องจากแมลงสัตว์กัดต่อยด้วยค่ะทุกท่าน จับฉ่ายจะโดนกัดช่วงเที่ยงค่ะ ตอนนั่งทานข้าวเที่ยงอยู่นะคะทุกท่าน ก็ทาเลยนะคะ ก็ทาใช้เลอเล็กซี่หลอดเนี้ยทาเลยค่ะ ครีมสมุนไพรหรือครีมขมิ้นชันนั่นเองนะคะ ที่เรียกกันนะคะ ก็พอตอนให้ถ่ายวิดีโอตอนที่อยู่ข้างล่างนะคะ ที่ใส่รองเท้าบูทด้วยนะคะ นั่นคือตอนช่วงเย็นแล้วค่ะ ก็มาทาแล้วก็ให้ลูกชายถ่ายวิดีโอให้นะคะ ก็เป็นหลักฐานให้ดูนะคะ ก็อาการบวมแดงก็ยังจะเหลืออยู่นะคะ แดงอยู่รอบๆที่เห็นอยู่นะคะ ตอนนั้นนะคะ ทุกท่าน ทีนี้ก็ทานวดไป พอแล้วก็ทำงานได้ปกติแล้วค่ะทุกท่าน แต่ไม่ได้ปวดมากค่ะ รู้สึกตึงๆ แต่อาการบวมแต่มาบวมตามเลยจากแผลโดนกัดมานะคะทุกท่าน ไม่ได้ปวดตรงจุดแผลที่จุดแดงๆนะ แต่มันมาปวดรอบๆบริเวณนะคะ ก็จะแดงนะคะ แดงน้อยก็เพราะว่าเราได้ครีมนี้นวดไปนะคะ ก็รดน้ำต้นไม้ทำงานบ้านจนกระทั่งอาบน้ำเรียบร้อย ก็มานี่แหละค่ะ มาอัดวิดีโออีกช่วงหนึ่งนะคะที่ทาอยู่นะคะทุกท่าน นั่นแหละค่ะ อาการบวมแดงเขาก็ลดลง เนี่ยค่ะ ลดลงนะคะ หลังจากทานี่ช่วงนี้เป็นช่วงเย็น 5 โมงเย็นแล้วค่ะ เพราะตอนกัดคือกัดช่วงเที่ยงนะคะ ทานอาหารกลางวันอยู่นะคะทุกท่าน ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงกลางคืนแล้วค่ะ หลังจากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูอาการบวมแดงหายแล้วค่ะทุกท่าน เห็นไหมจะเหลือรอยจุดค่ะ แต่ความปวดก็จะเหลืออยู่ตรงช่วงบน มันปวดจะไม่ปวดตรงจุดแผลแดงๆนะคะทุกท่าน จะปวดรอบๆ แล้วจะแข็งๆนะคะ เป็นก้อนๆด้วยนะคะทุกท่าน แล้วก็นวดด้วยครีมนี้แหละค่ะทุกท่าน จะดีกว่าไหม ถ้าเลือกใช้สมุนไพรแทนสารเคมี ทีมนักวิจัยได้คัดสรรสุดยอดสมุนไพรไทยหลายชนิด ซึ่งมีผลในการรักษาบรรเทาอาการปวดข้อ เส้นเอ็น และกล้ามเนื้อ รวมถึงอาการจากแมลงสัตว์กัดต่อยด้วยค่ะ โดยนำมาผ่านขั้นตอนการสกัดอย่างเข้มข้น เพื่อให้ได้สารสำคัญที่ออกฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะ สารอะไรบ้างคะทุกท่าน สารสกัดจากพริกช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดเส้นเอ็น สารสกัดจากขิงช่วยลดอาการอักเสบของข้อต่อและเส้นเอ็น สารสกัดจากขมิ้นชันยับยั้งการสร้างและการออกฤทธิ์ของสารก่อการอักเสบ สารสกัดจากเปลือกมังคุดต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบ เมื่อนำสารสกัดจากสมุนไพรมาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่านาโนเทคโนโลยี ทำให้อนุภาพของเนื้อครีมมีขนาดเล็ก ยิ่งกว่าขนาดเซลล์ผิวจึงซึมซาบเข้าสู่ผิวหนังได้ง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะทำให้สารสกัดลงลึกถึงจุดอักเสบ และออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว นาโนเทคโนโลยีคือการบรรจุโมเลกุลของสารสกัดสมุนไพรไว้ภายใต้แคปซูล ที่สามารถนำพาสารสกัดผ่านชั้นต่างๆของผิวหนัง โดยแคปซูลดังกล่าวจะค่อยๆ ปลดปล่อยสารสกัดออกมา เมื่อถึงบริเวณที่มีการอักเสบ สารสกัดจึงออกฤทธิ์ได้นานกว่า และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นดังที่เห็นค่ะทุกท่าน จับฉ่ายโดนกัดเมื่อวันที่ 13 ค่ะทุกท่านนะคะ 13 14 15 หายแล้วค่ะตอนนี้ไม่เหลือความอักเสบเจ็บปวดไม่มีค่ะ ไม่ได้ทานยาอะไรทั้งสิ้น ทั้งยาแก้ปวดยาแก้แพ้นะคะทุกท่าน ของเขาดีจริงค่ะ พอกัดปุ๊บก็รีบทาปั๊บ ถามเลอแล็กซี่หลอดนี้เหมาะกับใคร ตอบ เหมาะกับคนที่ต้องยกของหนักเป็นประจำค่ะ คนที่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน เช่นออฟฟิศซินโดรม คนที่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเป็นประจำนะคะทุกท่าน และคนที่เป็นนักกีฬาหรือออกกำลังกายบ่อยนะคะ ก็จะรู้ว่ามีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมันเป็นยังไง และคนที่มีอาการเคล็ดขัดยอก และหรือยืนเดินหรือนั่งทำงานนานๆค่ะทุกท่าน เหมาะมากค่ะหลอดนี้เหมาะกับทุกท่านมากเลยค่ะ ถามราคาหลอดเท่าไหร่ และติดต่อสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหน ราคา 300 บาทค่ะทุกท่าน ช่องทางการติดต่อนะคะ มีไลน์แอดขึ้นที่หน้าจอนะคะ สามารถไปแอดได้เลยนะคะ ชื่อไลน์นะคะ สุดยอดสมุนไพรวิจัยค่ะ แล้วอีกช่องทางหนึ่งง่ายๆค่ะ ใต้คลิปมีลิงก์ปักไว้แล้วเรียบร้อยนะคะไลน์สามารถกดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะทุกท่าน ติดต่อสอบถามพูดคุยกับจับฉ่ายด้วยไลน์แอดนะคะทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ